รังสวยครับ เอาเข้าไปใกล้ๆเลย
พอแล้ว พอแล้ว ลูกตา พอแล้ว
เหรอ
ครับ เดี๋ยวแม่มันจะตายเอาไว้ เออ รู้ครับได้
มันจะไหม้เดี๋ยว เอาแล้ว เอาแล้ว เอา
ลงที่ว่า
เอ้ย หล่นแล้ว
นี่ มาชมกันครับ มาชมกันครับ โอ้โห นู่นเลยควันไล่ครับ สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว
พ่อยกหาควันก่อนครับพ่อ
โอ้โห เดี๋ยว อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์
นวัตกรรมการเอาผึ้ง
<laughs> โอ้โห น้ำหวาน เออ
นวัตกรรมการเอาผึ้ง
เดี๋ยวให้ชมนะครับ
โอ้ย ร้อน จับได้
นวัตกรรมผึ้ง
เกือบล้างแล้ว
โอ้ ระวังต่อยพี่อุ๊ด
โอ้โห
มันไม่นั่นหรอกเนี่ย
เออ
โอ้ เนี่ย
นี่ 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 นี่
ต่อยพี่หนุ่ม
ไม่นั่นหรอก อ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ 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 ใช่
ผึ้ง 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 ไปก่อนนะครับ ไปครับ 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 ไปครับ
ตองเนาะ
น้ำหวานเหลือนิดเดียว
นู่นไง
มันจะล้างรังแล้วครับ นี่ใกล้ล้างรังแล้วครับ มีน้ำหวานเหลือนิดเดียวเองครับ ดูครับ
โอ้ย ตรงนี้จะไหม้ ไหม้